สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด จุดจบรัฐบาลประยุทธ์ใกล้มาถึงแล้ว สัญญาณชัด คนกรุง ต้านรัฐบาลประยุทธ์ โพลลับหน่วยข่าวชี้โค้งสุดท้าย เลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักร เพื่อไทย นำโด่ง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับสถานการณ์ในช่วงโค้งสุดท้าย ก่อนการเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตที่ เก้า จตุจักรหลักสี่ มีรายงานข่าวว่า หน่วยงานด้านข่าวกรอง ได้ประเมินแนวโน้มจากการติดตาม ข่าวสารข้อมูลพบว่า ขณะนี้ผู้ที่มีคะแนนนิยมสูงที่สุดก็คือ นายสุรชาติเทียนทอง ผู้สมัครหมายเลขสามพรรคเพื่อไทย เนื่องจากเคยเป็นสสในพื้นที่เก่าย่านนี้ และการเลือกตั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับคะแนนเลือกตั้งมาเป็นอันดับสอง แพ้อันดับหนึ่งคือนายศิระเจนจาคะ พรรคพลังประชารัฐไปเพียง สองพันเจ็ดร้อย คะแนน ขณะที่ฐานเสียงเดิมของนายสุรชาติยังอยู่ครบถ้วน ไม่ได้ลดลงไป ประกอบกับยังเป็นนักการเมืองที่ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านตามชุมชนต่างๆ ยังเชื่อถือในทางตรงกันข้าม เสียงของพรรคพลังประชารัฐ ที่เดิมนายศิระได้รับชัยชนะนั้นเกิดความแตกแยก คะแนนลดลงไป ต่างจากนายสุรชาติที่คะแนนเดิมยังเหนียวแน่นอยู่ ดังนั้นถึงขณะนี้จึงนับว่าคะแนนนิยมของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยยังนำหน้าทุกผู้สมัคร คะแนนนิยมที่ตามมาคือนายอรรถวิทย์ สุวรรณภักดี หมายเลขสองพรรคกล้า เนื่องจากมีฐานเสียงเดิมอยู่บ้าง ในฐานะอดีตสสเขตจตุจักร อีกทั้งจากการสำรวจข้อมูลพบว่าฐานเสียงของกลุ่มกปปส.โดยเฉพาะฐานเดิมของนายสกลทีภัททิยกุล ที่เคยเป็นสสในเขตหลักสี่จตุจักรมาก่อน ได้เทมาให้กับนายอรรถวิทย์ในฐานะเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกัน ทั้งระดับมัธยมและมหาวิทยาลัย รวมถึงการที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ส่งผู้สมัครทำให้มีคะแนนเสียงจากผู้สนับสนุนประชาธิปัตย์บางส่วนเทมาให้ ส่วนนางสรัญรัตน์เจนจาคะ ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ หมายเลขเจ็ด อาศัยฐานเสียงเดิมของนายศิระ แต่เป็นฐานเสียงที่ลดลงไป เนื่องจากเสียงกลุ่มของกปปส.ของนายสกลที เทไปให้กับพรรคกล้า รวมทั้งความขัดแย้งระหว่างนายศิระ กับนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ทำให้มวลชนของนายแพทย์เหรียญทอง หันไปเลือกนายพันเทพ ฉัตรนรัตน์ ผู้สมัครเบอร์หนึ่งพรรคไทยภักดี เท่ากับว่าคะแนนเสียงในผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐกับพรรคไทยภักดี มีลักษณะแย่งมวลชนกันเอง สำหรับนายกรุณพลเทียนสุวรรณผู้สมัครหมายเลขหกพรรคก้าวไกลมีคะแนนเสียงจากคนรุ่นใหม่รวมทั้งผู้ที่เคยลงคะแนนให้พรรคอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม้ว่าในการเลือกตั้งใหญ่ กระแสของพรรคอนาคตใหม่มาแรงมากและฐานเดียวกันกับพรรคก้าวไกลแต่เนื่องจากครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อมเขตเดียวไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลจึงทำให้กระแสคนรุ่นใหม่ในการเลือกตั้งซ่อมเขตนี้ไม่คึกคักเท่าที่ควร ซึ่งการเลือกตั้งซ่อมในรอบนี้ทุกพรรคการเมืองต่างประกาศทุ่มสุดตัวชนิดไม่มีใครยอมใคร แม้จะเป็นเพียงหนึ่งเก้าอี้สสแต่ก็มีความหมายกับพรรคฝ่ายค้านไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลที่ต้องการเก็บเล็กผสมน้อยแต่มีเป้าหมายใหญ่ในการเขย่าเสถียรภาพรัฐบาลประยุทธ์ให้คลอนแคลนหนักขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ พรรคกล้าพรรคไทยภักดีก็หวังอาศัยสนามเลือกตั้งนี้แจ้งเกิดด้วยขณะที่พรรคพลังประชารัฐแกนนำรัฐบาลที่กลับมาตกอยู่ในสถานการณ์เสียงปริ่มน้ำอีกครั้งจากกรณีร้อยเอกธรรมนัสและ ยี่สิบ สส ทำให้การเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้มีความหมายสำคัญอย่างมาก สำคัญอย่างไรนักวิเคราะห์การเมืองได้ประเมินว่าภายใต้สถานการณ์เสียงปริ่มน้ำต่อให้รัฐบาลเอาตัวรอดจากสมัยประชุมนี้ซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปได้ เนื่องจากไม่มีกฎหมายสำคัญต้องใช้เสียงสสข้างมากในสภาโหวตผ่านแต่ที่ต้องจับตาก็คือ เมื่อสภาเปิดสมัยประชุมหน้าในเดือนพฤษภาคมนอกจากพรรคฝ่ายค้านที่ยืนยันจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแล้วยังมีเรื่องของการพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากเสียงของฝั่งรัฐบาลในตอนนั้นประเมินแล้วว่าสุ่มเสี่ยงต่อการแพ้โหวตก็เชื่อได้ว่าผลเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตเก้าหลักสี่จตุจักรรวมไปถึงผลเลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งชุมพรกับ เขตหกสงขลาจะถูกพลเอกประยุทธ์หยิบขึ้นมาหารือกับแกนนำพรรคพลังประชารัฐเพื่อประกอบการพิจารณาตัดสินใจทางการเมืองว่าจะเดินต่อไปในทิศทางใดหากยุบสภาเลือกตั้งใหม่โอกาสที่จะได้รับเลือกให้กลับมามีอำนาจอีกครั้งมีมากน้อยแค่ไหนตรงนี้เองคือ After Shock สนามเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตเก้าหลักสี่จตุจักรที่ส่งแรงสะเทือนไปถึงโฉมหน้าการเมืองในอนาคตได้ เอาแล้วงานนี้บิ๊กป้อมมีสิทธิ์แพ้แน่เพราะปากศิระพาซวยศึกเลือกตั้งซ่อมหลักสี่เพื่อไทยด่าหน้าโต้กลับศิระยานรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททำได้จริงตอกกลับพลังประชารัฐทำตามที่หาเสียงไม่ได้ละสิ ด้านศิระร้องกกต.ฟันสุรชาติหาเสียงเกินจริงปมรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย โดยนายสุรชาติเทียนทองผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากทมพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงกรณีที่นายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐ จะไปร้องกกต.ตรวจสอบนโยบายหาเสียงค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายว่า แนวคิดนี้ได้มีมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน จนถึงพรรคเพื่อไทย แต่อยากตอกย้ำว่าไม่ใช่นโยบายขายฝัน สามารถผลักดันให้เกิดขึ้นได้จริง หากมีโอกาส และจากการศึกษาหลายฝ่ายยืนยันว่า ยี่สิบ บาท เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจกับปัจจุบันนี้ ทั้งยังฝากไปยังรัฐบาล ขอให้อย่ามองว่านโยบายนี้เป็นของพรรคเพื่อไทย แต่ให้มองถึงประโยชน์ของประชาชน อีกทั้งตนยังไม่เห็นประเด็นว่าจะต้องร้องเรียน เพราะเสนอด้วยความบริสุทธิ์ใจ ตลอดการหาเสียงก็ไม่เคยกล่าวว่าร้ายพรรคอื่นเลย และแม้จะเป็นสสฝ่ายค้าน แต่เราไม่ได้มุ่งมั่นที่จะล้มรัฐบาล เราพยายามทำงานเชิงสร้างสรรค์ สร้างความหวังให้ประชาชน ขณะที่พรรคเพื่อไทย นางสาวธีรารัตน์ สำเร็จวานิช โฆษกพรรคเพื่อไทย นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ นายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย และสสขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ร่วมกันแถลงถึงกรณีที่นายศิระเจนจาคะ อดีตสสพรรคพลังประชารัฐ ยื่นกกต.สอบการหาเสียงเรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ของนายสุรชาติเทียนทอง ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมเขตเก้า กทมพรรคเพื่อไทย เป็นการหาเสียงด้วยนโยบายที่ทำไม่ได้จริง ว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่คิดอย่างรอบคอบสำหรับประชาชน สืบเนื่องมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทย เราได้แถลงนโยบายเรื่องลดรายจ่ายให้กับประชาชน ทั้งเรื่องการเดินทาง ที่คิดค่าเดินทางแค่ ยี่สิบ บาทตลอดสาย ทางนี้ตนไม่แปลกใจที่นายศิระจะบอกว่าเป็นนโยบายที่ทำไม่ได้ เพราะพรรคการเมืองที่นายศิระสังกัดอยู่ไม่สามารถดำเนินนโยบายที่กล่าวไว้กับพี่น้องประชาชนให้เป็นจริงได้ นายศิระจึงเข้าใจว่าพรรคการเมืองอื่นทำไม่ได้เหมือนกัน นางสาวธีรารัตน์กล่าวต่อว่าสิ่งที่นายศิระเข้าใจว่าทำไม่ได้ จริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในการประกาศนโยบายออกไปและมั่นใจว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเราทำได้ทุกอย่าง นี่คือวิสัยทัศน์และการทำงานอย่างหนักของพรรคเพื่อไทย สิ่งที่เราประกาศออกไปเราคิดจากการรวบรวมมันสมองร่วมกันระหว่างกระทรวงการคลัง กระทรวงคมนาคมและ ที ดี อาร์ ไอ ที่บอกว่าเงินที่เราจะได้รับนั้นมาจากการลงทุนทั้งทางภาครัฐและเอกชน และหากเราสามารถลดราคาให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการขนส่งสาธารณะได้จำนวนที่มากพอ นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายต่อหัวที่ลดลงเป็นการคิดที่ไม่ยาก แต่นายศิระคิดไม่ออกว่าจะเป็นจริงได้อย่างไร ตนจึงต้องมาบอกว่าไม่ว่าจะนโยบายใดๆที่บอกว่ายากเราก็ทำสำเร็จมาแล้วเช่นโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเป็นต้นเพราะเราหาเงินเป็นและรู้ว่าเงินที่จะถูกใช้จ่ายไปนั้นจะหารายได้กลับเข้ามาได้อย่างไร นั่นคือการทำงานที่แตกต่างกันระหว่างความคิดที่คิดว่าทำได้กับความคิดที่คิดว่าทำไม่ได้ สิ่งที่นายสุรชาติพูดจึงไม่เกินจริงเพราะเรื่องนี้เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเมื่อการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมาซึ่งทำให้ประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามามีผู้แทนมากที่สุด สิ่งที่นายสุรชาติพูดผ่านมติของพรรคเพื่อไทยแล้วว่าหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเราจะผลักดันเรื่องนี้แน่นอนว่าถ้านายสุรชาติเข้ามาก็จะเป็นสสฝ่ายค้านคนหนึ่งแต่สสฝ่ายค้านคนนี้จะทำงานกระตุ้นรัฐบาลให้รู้หน้าที่ของตัวเองและเป็นผู้ที่สะท้อนเสียงของประชาชนว่าพวกเขาเดือดร้อนเรื่องอะไร อยากเรียนไปถึงนายศิระให้เข้าใจบทบาทสส อย่าใช้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนมาขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นทำงานและสิ่งที่ท่านทำไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับประชาชนเลยดิฉันอยากเห็นการเมืองที่สร้างสรรค์อยากเห็นการเมืองที่ทุกคนทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาสนใจการเมืองในอนาคตนางสาวธีรัตน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี